<coughs> เขาบอกแนวแก้มันทำร้ายปอดครับนะโอ้แต่คิดถึงเธอตลอดเลยสิแม่มันทำร้ายใจ <laughs> โอ้ย I love you โอ้ยนะอ่ะคิดไม่ทันหรอกมุกเสี่ยวเสี่ยวคำเนาะแค่บอกคิดถึงคำเดียวก็น่าจะเกินพอละมาผู้สาวสำนักเป็นอย่างน้องไผ่เนียนเป็นสองบลติ้วบ้าไอ้กันรอนะอ้าวสวัสดีตอนกลางวันครับเนาะโอ้ยแลนดอดแลนดอดพระโอ้ยเริ่มมูยัดเบี้ยวผมโต๊ดเอาครับนะร้อนแดดมันแลนดอดได้ยังไงผมโต๊ดอ่ะ <laughs> ไอจังนี่ครับโอ้สวัสดีช่วงประมาณบ่ายโมงหรือเที่ยงโดยประมาณการครับนะโอ้ผู้บ่าวเพราะผมสุดไม่ใช่โสดกระโดดกำแพงวัดครับข้อดีไม่มีเมียครับข้อเสียมันจะค่อยไม่ก็จะมีตังค์เหมือนกับเหมือนกับทุกท่านนั่นแหละอ้าววันนี้เรามีเมนูแนะ เนาะมันไม่ได้แก้เขาอย่างนี้มันจะลิ้นพันกันมีเมนูมาแนะนำหรือว่า signature ประจำวันบาเสียงเด็กของเราครับว่าเด็กๆของชอบครับสุภาพสตรีเด็กหญิงและคนชรานี่รักมากมายเลยครับเนาะอันนี้สิบแปดบวกครับเนาะสิบแปดบวกนะครับเนาะกรุณาผู้เฒ่าผู้แก่ขี่จักรยานไม่ใช่ใช้ใช้วิจารณญาณนะครับขี่จักรยานติดตามเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับโอ้ยนะครับบอกใช้วิจารณญาณนะครับอันนี้ผู้ใช้ใช้ผู้เฒ่าผู้แก่ขี่จักรยานแล้วตามเพื่อนไปดูกันเยอะๆครับว้ายนี่ครับนะอ่อมอะไรก็ไม่รู้อ่อมน้องเมียเอ้าน้องงัวครับแต่นี่ไม่ใช่นี่ผมจะเรียกว่าอ่อมอ่อมง่วนนะครับเนาะว้ายเนาะถ้าไม่แซ่บผมแนะนำเลยหมอสักดาครับหมอก็มันใกล้เกินไปนั่นละว้านี่ครับถึงผมจะไม่ใช่เชฟกระทะห้างแต่ผมเป็นเชฟกระทะห้างกว่าครับผมหล่อกว่าเชฟกระทะห้างอีกนั่นล่ะเป็นแต่สี่แซ่บให้ทุกคนผมรู้สึกว่าเป็นแต่สี่แซ่บไปเลยว้ายขออนุญาตนานขนาดเด็กยังไม่ฟังผมไปยังหัวเราะเลยบ้าเด็กสุภาพสตรีแล้วคนชราดิผมรักมากมายกับเราสี่แซ่บแซ่บ หลายคนจะบอกลิตนโอ้ไอ้คนลิตนโจทย์เนี่ยเจ็บคำว่าลิตนคุณทิ้งไปเลยผมไม่ใช่เป็นตาลิตนผมเป็นตาฮักและเป็นตาสี่แซ่บครับนะครับว่าเป็นตาลิตนทิ้งไปเลยไม่ต้องการ <laughs> ไอ้กันรอแล้วว้ายพูดมากเจ็บคอโอ้ไม่ใช่ดิพูดมากเจ็บคอครับนะโอ้ช่วงนี้ผมยังปากผมยังบอกครับยังเด